สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องยินีกกตูมนะคะ
นี่นี่นี่
เรามาสัมภาษณ์หัวหน้าเอ่อ ที่ไปนะคะ ที่ไปเดินป่าวันนี้ วันนี้หัวหน้าหยุดเพราะว่าใส่ชุดสงกรานต์อยู่รู้เลยว่าหัวหน้าหยุดพักผ่อน <laughs> เลยหัวหน้าหยุดก็เลยไม่ได้ไปสงกรานต์เอาไปเดินเขาวันนั้นเป็นไงหัวหน้า
นี่ในภาพนี้
สายสายไปเดินเขาน่ะ ถ่ายภาพมา โอ้ย คุณ ถ่ายภาพมาที่ป่านะ นี่หัวหน้าไปเดินเขาที่ป่าถ่ายมา เจออะไรมั่ง ไม่ได้เจอ ร่องรอยกับว่าเจอเลยป่ะ โอ้ไม่นอนคืนบ่
อืม
เอ้าทำไมถึงมี นั้น อืม ใจใจ
เป็นภาพนิ่ง
ตรงนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยโคกกินไก่บ่ด่านงามแท้ หึ โอ้ โอ้อันนี้นะเห็นเจ้าของเขาบ่ เห็นเอ่อญาติเขาแม่นบ่
อืม ตุ้มไป
โอ้ตอนที่อยู่ที่ป่าไหม อืมเจออะไรตรงนี้นะ เออ โอ้ ตอนนี้พากันกินข้าว อืม พากิน พากันกินข้าวอยู่ป่า
ถ่ายกันเด็
ไปมื้อที่เท่าไหร่นี่นะ เมื่อวานวันที่สิบ
มือเขาประกาศเลย
วันที่ยี่สิบห้า อืมวันนี้โคตรหลายเนาะแม่นมื้อนั้นบ่อันนี้นะมื้อที่ค่อยพบเจ้านะบ่
อืม เออ
เออ เออ ตอนที่มื้อที่พบนะ โอ้เดินหน้ากระดานหาจบเจอเนาะ
อืม
โอ้โห เดินป่า เออ
อืมภาพอืม
อืม มาซะมืดเลยได้วันนั้นนะค่ำพอดี มันก็ไป ตั้งแต่ ตั้งแต่วัน อืม เริ่มไปนี่รูปผู้ อืมรถเหรอนี่โอ้ยรถนะจะกบไว้ลักษณะนี้เอาผ้าปิดไว้ อ๋อ อืมแล้วก็นี่นะคะผู้ที่สูญหาย อืม อืม ไปตามทุกวันเลยตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า ก็พักอืมโอ้นี่คือของ ของที่ ร่องรอยที่เจอ อ๋อร่องรอยที่หัวหน้าไปเจอที่ป่า อ๋อนี่อะไรนี่
ซื้อ
เสื้อโอ้เสื้อที่นุ่งไปนั่นเนาะ อ๋อ อืมเสื้อนะผูกไว้ในนี้เลยเนาะ ผูกไว้ที่ต้นไม้เอ๊ แล้วสันนิษฐานนะว่าสันนิษฐานว่าไม่ได้วันนี้ ไปหายไปแบบไหนหายไม่รู้ร่องรอย อ๋อ อืม ตามจุดโอ้โหหาแบบละเอียดนะคะ โอ้เจ้าหน้าที่ ขึ้นเขาหา เยอะมากเลยโอ้ แต่ละจุดแต่ละวันที่ไปนี่นะ คือแต่ละวันที่ไปนะนี่ อืม อืม แต่ละวันที่ออกตามหาตามแผนที่ อ๋อ โอ้นี่เป็นกระหยังแล้วก็ ของ อืม อืม ที่ผู้สูญหายทิ้งร่องรอยไว้ อ๋อ นี่คือร่องรอยผู้สูญหายอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะก็คงเก็บหลักฐานไปไว้ อ๋อ นี่นะคะอืม อืมแต่ละจุดไป อ่ะ จาก ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเนาะ จอดไว้อยู่ตรงตีนภูเขาแล้วก็ไป โอ้นี่นะคะการไปตามหาของเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็เก็บถ่ายรูปเป็นหลักฐานมาไว้ตอนที่ เดินหาแต่ละจุดแต่ละจุด อืม จะถ่ายเก็บภาพไว้ทุก จุดทุกที่เลย นี่นะคะ โอ้ แต่วันนี้นะคะ ไม่ได้ไปพักวันหยุดสงกรานต์เห็นแต่นุ่งชุดเสื้อสงกรานต์เนี่ย ก็เลยหยุดไปหลายวัน แต่ละวันแดดร้อนมากมาก อืม
เบิด
หมดอ๋อเก็บไปได้เยอะมาก ภาพได้หลายภาพได้ เยอะมากๆอยู่ เก็บภาพแต่ละภาพตอนที่ไปหานะ จุดไหนที่น่าสงสัยก็ถ่ายถ่ายถ่ายนะคะ มาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน เพื่อคือการเก็บภาพของเจ้าหน้าที่หัวหน้าเพิ่นพาไปเดินป่า แต่วันนี้ไม่ได้ไปหยุด อ่า ก็ นี่นะคะ เรามาสัมภาษณ์หัวหน้าอุทยานแถวเขต เขตแถวเรานี่แหละ เป็นพื้นที่ โอ้นึกแล้วว่า มันจะไม่เจอ เพราะมันหลายวันแล้วเนาะ ไปก็ไม่มีกลิ่นเลยป่ะ ไม่กลิ่นไม่มีอะไรเลย โอ้ยอ้าวอ้าว นี่นะคะวันนี้เป็นวันเพิ่นพักผ่อน ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีนะคะ